สวัสดีครับผมวันนี้นะครับชุมพรตั้งฮวดหลีนะครับเรามีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้าง
โปร5เดือน5ลดแลกแจกแถม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โปรโมชั่นแรกลายถังสุดปัง
สี Four Seasons 2 in 1 รับไปเลยถังละ340 บาท มีอีกตัวชิววันลดไปเลยถังละ400 บาท
และอีกมากมาย โปรที่2เคมีภัณฑ์ลายตัวสุดคุ้ม
ซิลิโคน5แถม 1 และสีน้ำมัน MD 2 in 1
3 แกลลอนแถมอีก1กระป๋องและอีกมากมาย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เมื่อซื้อสินค้าครบ 3,500 บาท รับไปเลยเสื้อช่าง 1 ตัว
ยังไม่หมด
เมื่อซื้อสินค้าครบ 8,000 บาท รับไปเลยเก้าอี้สนามอีก 1 ตัว และอีกมากมาย
โอ้โหรับโปรไปจุกๆเลยนะครับเดือนนี้ซื้อสีที่ชุมพรตั้งฮวดหลีมีดียังไงนะครับ
นี่เลย เราคือศูนย์รวมเมกะเพนรายแรกและรายเดียวในชุมพร ที่มีทั้งสีและเคมีภัณฑ์ของ TOA ทุกชนิด
แล้วเจอกัน